ไอติมมาให้
จุมกะแม่โอบางโอนจ้า วันนี้โมนาจะมาพาเพื่อนๆนี่จ้ะแกะมะขามเนาะอันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวจ้ะวันก่อนโมนาไปเก็บมาเนาะเพื่อนๆก็ได้ไปดูแล้วเนาะคลิปไปเก็บมะขามเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแกะให้ดูจ้ะวิธีแกะให้มันเก็บไปได้นานเนาะไม่ดำจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มันไม่แฉะติดมือเนาะมันก็มีวิธีอยู่จ้ะเคล็ดลับเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่ามีวิธียังไงเนาะเพื่อนๆ จ้ะอันนี้ก็เป็นมะขามที่เก็บมาได้เนาะประมาณถังสีหนึ่งเนาะถังสีน้อยจ้ะเดี๋ยวจะมาแกะใส่อันนี้เนาะ นี่จ้ะ ลูกสวยๆแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาแกะมีวิธีแกะไม่ให้มันติดมือจ้ะแล้วก็ เก็บไว้นานมันไม่ดำเนาะมีวิธีอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปแกะกันเลยเนาะ มาเพื่อนๆขั้นตอนแรกเองก็มาแกะกันก่อนจ้ะเอาเปลือกออกก่อนเนาะ นี่จ้ะ
โอเคแม่ต้อง
แกะแบบนี้เนาะ เองจะเอาเส้นอันนี้ไว้จะไม่ต้องเอาออกเนาะ เพื่อความสวยงามจ้ะเพื่อนๆจะเอาออกหรือเอาไว้ก็ได้จะแล้วแต่เนาะแต่มนา
มาตอนนี้
ชอบเอาไว้เนาะมันดูสวยดีจ้ะ
ลูกอยู่นี้เหรอ
เอาเปลือก
ลูกไม่ไปเหรอ
จ้ะ แกะวางไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวแม่ ไปทำงานก่อนนะที่ลูกยาย ครูเลิกสายแล้วนะ มาแล้วค่ะ นี่เหรอ หายเงียบแล้ววะ ไหนถือ ก็มาแล้วก็มาแล้ว
จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็โมนาก็แกะเสร็จแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ขั้นตอนต่อไปจ้ะนี่เองก็เอามาตากจ้าเพื่อนๆเอามาใส่กระด้ง เรียงอย่างนี้เนาะเรียง เพื่อที่จะเอาไปตากแดดจ้ะ เอาไปตากแดดจ้ะเพื่อนๆ เอามาเรียงแบบนี้เลยเนาะ นี่จ้ะ ตากสักวันหนึ่งก็ได้จ้ะแดดร้อนๆเนาะ คิดว่าตากให้มันแห้งเลยจ้ะสักแดดสองแดดก็ได้เนาะ เรียงอย่างนี้เลยจ้ะ เรียงตากอย่างนี้เนาะ ตากแล้วก็ กลับก็ได้จ้ะกลับด้านด้วยเนาะ ถ้าคิดว่ามันแห้งดีแล้วถ้า เพื่อนๆว่ากะว่ามันแห้งดีแล้วก็ไม่ต้องกลับก็ได้จ้ะแต่ถ้าอยากแกะง่ายๆแบบสนุกสนุกเนาะ ก็กลับด้านก็ได้จ้ะกลับอย่างนี้เลยก็ได้เนาะไม่เป็นไรจ้ะ นี่จ้ะ ตากอย่างนี้เลยเนาะ จ้ะตากแดดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า จ้ะเพื่อนๆตอนนี้โมนาก็ตาก ได้แห้งดีแล้วเนาะตากสักวันหรือ2 วันก็ได้จ้ะอันนี้โมนาตาก2 วันเพราะว่า โมนาตากลืมจ้ะไม่ว่างเนาะที่จริงตากวันเดียวก็น่าจะได้แล้วจ้ะนี่ ตากให้แห้งขนาดนี้เลยเนาะเวลาแกะมันจะไม่ติดมือเลยจ้ะ นี่ เวลาจะใช้ก็ มันก็ไม่ดำด้วยจ้ะเนาะเพราะว่า ตอนแกะเสร็จเองต้องใส่แช่ตู้เย็นไว้จ้ะไม่ต้องอย่าไว้ข้างนอกนะจ้ะ อย่าไว้ข้างนอกจ้ะใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะใช้ก็เอามาใช้ทีละ แต่ไว้ทีละนิดจ้ะทีละนี่ก็ได้เนาะแล้วก็เก็บไว้ตู้เย็นจ้ะมันจะไม่ดำเนาะไว้ตู้เย็นมันจะไม่ดำมันจะแดงสวยเนาะมา มาแกะกันเนาะว่ามันจะ ออกดีไหม จ้ะเพื่อนๆเอาไปไว้ฝั่งนี้ก่อนเนาะ นี่เวลาจะแกะเนาะโมนาจะแกะ โมนาไม่เอาไอ้เส้นนี้ออกจ้ะโมนาจะเก็บไว้เนาะ เพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆมาแกะอย่างนี้เลย นี่จ้ะแกะแบบนี้เลยเนาะมันจะไม่ติดมือเนาะเพื่อนนี่แกะอย่างนี้เลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเองตากมันจะทำให้ แคะง่ายจ้ะเพื่อนๆเรามันไม่แฉะติดมือด้วยเนาะแล้วเนื้อมะขามมันก็อยู่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะอย่างนี้เนาะ ก็วางไว้ก่อนเนาะ เพื่อความสวยงามจ้ะ เม็ดก็วางไว้ในนี่แหละมันก็ตกอยู่ในนี่แหละเวลาเองจะเอาก็ เองก็ เอาได้เลยเอาไปคั่วกินเนาะใครคนไหนชอบกิน เม็ดมะขามเนาะ นี่จ้ะ แกะอย่างนี้เลยเนาะ นี่ก็ได้สองอันเลยเนาะ แคะไปเรื่อยๆจ้ะแคะเสร็จแล้วก็วางไว้อย่างนี้เนาะ เพื่อความสวยงามจ้ะ ถ้าขายก็ ขายได้ราคาจ้ะแต่แม่มะขามนี่มันขายแพงอยู่เลยจ้ะมันหายากจ้ะ ซื้อตลาดนิดเดียว 3-4 หน่วยนะมั้ง5 บาท 10 บาท5 บาทไม่ได้ดอก โมนาก็ไม่เคยซื้อแต่เคยเห็นอยู่เขาขายนิดเดียว แพงจ้ะ เอาวางไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ก็แคะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละจ้ะ แคะไปเรื่อยๆ ใส่ ต้มยำทำน้ำพริกก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเพื่อนๆนี่ ไม่ต้องเอาเสียนออกเนาะ จ้ะ ต้องตากให้แห้งๆไงมันจะแกะง่ายจ้ะ ถ้าไม่แห้งมันแฉะติดมือเราแล้วเนื้อมะขามมันก็ หลุดหายไปก็นั่นแหละก็มือก็ไม้ก็มีด นี่ โมนาก็ ใช้วิธีตากเอาอย่างนี้เนาะจ้ะ
พอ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  พี่ดูป่าบนกินน้ำ จากรถในหอมันก็จะใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เขาเหงาจะเห็น ใส่เลย โอ้มันเจ๊ โอ้
จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้โมนาก็แกะเสร็จแล้วจ้ะนี่แกะตอน ประมาณบ่าย 3เนาะ เสร็จแล้วจ้ะ <laughs> นี่เนาะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ถุงกันจ้ะ ใส่ถุงเนาะแล้วก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่ดำเนาะแล้วก็ มามันเก็บไว้ได้นานด้วยจ้ะเพราะว่าเองเอาส่วนนี้ไว้เนาะถ้าไม่ใส่ตู้เย็นมันจะ เป็นมอดจ้ะเพื่อนๆต้องเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะใส่ถุงไว้เนาะ นี่จ้ะเวลาเก็บไว้ก็มันก็ปั้นๆอย่างนี้เลย นี่ แบ่งก่อนก็ได้เนาะ แบ่งทำเป็นปั้นๆอย่างนี้จ้ะ เก็บอย่างนี้เนาะ เพื่อความสวยงามจ้ะเพื่อนๆ ใส่ไว้อย่างนี้เนาะ จ้ะ บีบบีบอย่างนี้เนาะแล้วก็ ใส่ถุงไว้ มะนาวยังไม่แบ่งดอกเดี๋ยวจะทำกับข้าวทำกินก่อนค่อยจะแบ่งไว้ จากปั้นหนึ่งอย่างนี้ เพื่อนเนาะ จ้ะ แล้วก็มัด ใส่ตู้เย็นไว้เลยเนาะเพื่อน จ้ะ เสร็จแล้วเนาะนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะแดงอยู่อย่างนี้ตลอดจ้ะมันจะไม่ดำเนาะ จ้ะเพื่อน เก็บตู้เย็นไว้ เลยจ้าเสร็จแล้วจ้ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ สำหรับเพื่อนใหม่กด subscribe ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า